สวัสดีครับ คลิปนี้เราขอนำเสนอบทความของพี่โซดาน้ำ ในบทความที่ชื่อว่าเนื้อแท้ภายใต้หน้ากากที่ถูกกระชากด้วยมือของเขาเอง ในตอนที่สองต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มีข้อความดังนี้ครับ และแล้วช่วงเวลาการแก้แค้นก็มาถึง เมื่อรุ่นน้องคนนั้นเกิดนึกอยากจะปั้นมังกรขึ้นมาสักตัวหนึ่ง ตามความเชื่อและความศรัทธาส่วนตัวของเขาเอง และเพื่อจะได้เอาไว้ประดับตกแต่งบริเวณพื้นที่ของสวนหย่อม โดยที่รุ่นน้องคนนี้อาจจะลืมนึกอะไร บางเรื่องที่ว่าได้ทำสิ่งที่เกิดขึ้นภายในบริเวณเขตพื้นที่ของโรงเรียน ฝ่ายครูน้อยใหญ่ที่เดินผ่านไปมาบริเวณนั้น ต่างก็พูดชมเชย ไม่ขาดปากว่าสวยงามดี ไม่เห็นมีใครสักคนจะออกปากทักท้วงแต่อย่างใด แม้แต่เพื่อนของผมที่ผูกจิตอาฆาต เจ้ารุ่นน้องคนนี้ ก็ไม่ได้ปริปากพูดถึงเรื่องดังกล่าว จนกระทั่งรุ่นน้องคนนั้น ได้ลงมือปั้นรูปมังกรจนเกือบจะแล้วเสร็จ แล้วจู่ๆเจ้าเพื่อนของผมก็ได้นำเรื่องนี้ไปฟ้องครูใหญ่ ว่ารุ่นน้องได้อุตริ ทำเรื่องเช่นนี้ภายในพื้นที่โรงเรียนซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎบางข้อที่ทางโรงเรียนได้ตั้งขึ้น โดยที่มีเพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี และสมาชิกชมรมของเขาจำนวนหนึ่ง ได้รับมุก ชูมือสนับสนุนข้อกล่าวหาดังกล่าวอย่างเต็มที่ ถึงตรงนี้ก็เลยทำให้คุณครูพลันฉุกคิดขึ้นว่า มันมีกฎข้อนี้บรรจุอยู่ในข้อบังคับของโรงเรียนจริงๆเสียด้วย เมื่อเรื่องราวได้เลยเถิดมาถึงขั้นนี้แล้ว แม้ว่าทั้งครูและนักเรียนส่วนใหญ่จะรู้สึกเสียดาย เพราะเป็นรูปปั้นที่สุดแสนจะวิจิตรงดงามตระการตา ที่ถูกปั้นขึ้นด้วยความมุ่งมั่นและบริสุทธิ์ใจของรุ่นน้องคนนั้น ซึ่งต่อให้ใครก็ตามที่ผ่านมาเห็น ก็ล้วนแล้วแต่จะเกิดความสบายตาสบายใจ นอกเสียจากกลุ่มนักเรียนที่จิตใจมืดบอดจำนวนหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดก็คือเขาได้ตั้งใจจะส่งมอบให้เป็นสาธารณสมบัติของโรงเรียนแห่งนี้ แต่ก็ถูกขัดขวางจากรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกัน ที่ได้สวมหน้ากากนักบุญที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา แต่จิตใจกลับครุ่นคิดไปด้วย ความอาฆาตพยาบาทอย่างแรงกล้า แล้วในที่สุดเพื่อนผมคนนี้ก็ได้กระชากหน้ากากที่ตัวเองได้สวมใส่อยู่ จนเผยให้ เห็นใบหน้าของปีศาจด้วยมือของเขาเอง ส่งผลให้ทั้งครูและนักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ได้มองเห็นภาพอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งกันแล้วว่าที่ผ่านมาพวกเขาได้มองเพื่อนผมคนนี้เพียงเปลือกนอก ทว่าสิ่งที่แฝงเร้นอยู่ภายในใจลึกๆของเขานั้นกลับถูกเคลือบฉาบไปด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิต อันเกิดขึ้นจากภาวะทางจิตที่บิดเบี้ยวของเขานั่นเอง แต่ในเมื่อกฎก็ต้องเป็นกฎ หลังจากนี้ถ้าทางโรงเรียนจะมีมาตรการอย่างไรกับรุ่นน้องคนนั้น มันก็คงเป็นเรื่องที่จะต้องคอยจับตามองกันต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะมีหนทางแก้ไขได้ไม่ยาก คือให้รุ่นน้องคนนั้นดำเนินการต่อไปจนกว่าจะแล้วเสร็จ และทำการส่งมอบให้เป็นสาธารณสมบัติที่เชิดหน้าชูตาของโรงเรียน โดยมอบหมายให้นักการภารโรงเป็นผู้ดูแลรักษากันต่อไป หรือเลือกที่จะตัดสินใจในอีกหนทางหนึ่ง นั่นก็คือตัดสินลงโทษผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานที่งดงามชิ้นนี้ขึ้นมา ตามความต้องการที่สุดแสนจะวิปริตของเพื่อนผมคนนี้ หลังจากนี้ก็คงจะต้องจับตาดูกันอย่างใจจดใจจ่อว่าครูใหญ่จะยอมถูกประณามจากผู้คนส่วนใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ โดยทำตามความประสงค์ของนักเรียนผู้น่าจะมีอาการป่วยทางจิต หรือจะยอมผ่อนปรนให้กับเจตนาที่ดีงามของนักเรียนรุ่นน้องคนนั้น สำหรับผมและนักเรียนคนอื่นๆก็คงไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจของครูใหญ่ เพียงแต่อยากจะฝากคำพูดสักคำประโยคหนึ่ง ให้ท่านได้ตรึกตรองและฉุกคิดสักนิดว่า ท่านจะนำกฎมาใช้ควบคู่กับหลักจริยธรรมได้หรือไม่ ถ้าท่านยืนกรานว่าไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ ก็ขอให้ท่านพิจารณายกเลิกการเรียนการสอนวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของหลักจริยธรรม ให้มันรู้และรู้รอดไปเสียเลย โซดาน้ำ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องขอบคุณสำหรับบทความดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านและแฟนคลับลุงพล วันนี้เราขอนำเสนอบทความจากพี่โซดาน้ำที่ได้โพสต์บทความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เนื้อแท้ภายใต้หน้ากากที่ถูกกระชากด้วยมือของเขาเอง ก่อนที่จะคิดคบหากับใครสักคนหนึ่ง ผมเคยนึกตั้งคำถามกับตัวเองอยู่บ่อยๆ ว่าผมจะทราบได้อย่างไรว่าภายใต้หน้ากากที่เขาผู้นั้นได้สวมใส่อยู่ จะดูสวยงามเหมือนกับที่ผมกำลังมองเห็นอยู่นี่หรือไม่ แล้ววันหนึ่งผมก็ได้รับคำตอบ โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไปหาคำตอบจากที่ไหน เพียงแค่ปล่อยให้กาลเวลาดำเนินไปตามธรรมชาติของมันสักระยะหนึ่ง เขาผู้นั้นก็จะค่อยๆเอามือแง้มหน้ากากที่สวมใส่อยู่ออกมาทีละนิด จนกระทั่งเปิดเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาในที่สุด เช่นเดียวกับเพื่อนสมัยเรียนของผมคนหนึ่งที่ต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีหน้ามีตาในโรงเรียนคนหนึ่งเลยทีเดียว และนับว่าเป็นผู้ที่มีภาพลักษณ์ที่ดีงามในด้านของการเป็นจิตอาสา โดยที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งชมรมที่ตั้งชื่อเสียยาวเหยียดว่าชมรมเพื่อการช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่โดนเพื่อนๆรังแก ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจกับชื่อเต็มๆของชมรมนี้เท่าใดนัก เอาเป็นว่าเป็นชมรมที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนก็แล้วกัน จากบทเรียนที่ผมเคยมองคนผิดพลาดครั้งอดีต ทำให้ผมยังไม่ปักใจเชื่อกับภาพลักษณ์ของเพื่อนผู้นี้เท่าใดนัก แต่ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะมองเพื่อนผู้นี้ในแง่ลบ เนื่องจากว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้ผมหรือใครๆต้องเดือดร้อน ซึ่งหากจะว่าไปตามจริงแล้ว เจตนาของเขาก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีงามเสียด้วยซ้ำ ที่มีการตั้งชมรมที่คิดจะให้ความช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สมควรจะได้รับการอนุโมทนาสาธุเสียมากกว่า จนกระทั่งกาลเวลาได้ล่วงเลยมาสักระยะหนึ่ง ผมก็เริ่มมองความผิดปกติทางด้านจิตใจของเพื่อนผู้นี้ เพราะมันส่อให้เห็นถึงความอาฆาตพยาบาทที่รุนแรงมาก ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผู้คนปกติ ธรรมดาจะลอกเลียนแบบกันได้ง่ายๆ จากการที่เขาเคยกล่าวหาเพื่อนรุ่นน้องในโรงเรียนคนหนึ่งว่าเป็นผู้ที่ลงมือฆ่าลูกแมวของญาติตัวเอง โดยการที่เขาได้ป่าวประกาศให้เพื่อนๆในโรงเรียนได้รู้ทั่วกัน เขาก็เลยถูกรุ่นน้องคนนั้นนำเรื่องนี้ไปฟ้องกับครูใหญ่ ซึ่งก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบและดำเนินการกันอยู่ และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา เขาก็ผูกใจอาฆาตพยาบาท รุ่นน้องคนนั้นมาด้วยตลอด ความคืบหน้าล่าสุดจากบทความของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ในตอนที่สอง บทความที่ชื่อว่า ข่าวรั่วข่าวหลุด ข่าวเป็นไปได้ แจ็คพอต หกถึงเจ็ด คน มีข้อความดังนี้ครับ ความเป็นไปได้คดีน่าจะมีผู้ต้องหาเป็นกลุ่มๆไป เช่นกลุ่มแรก ตัวการหรือผู้ใช้ให้กระทำความผิดในข้อหา พรากผู้เยาว์ หน่วงเหนี่ยวกักขัง ประมาททำให้ถึงแก่ความตาย ซ่อนเร้น ปิดบังอำพรางศพ กลุ่มสอง สนับสนุนให้มีการกระทำความผิดในกลุ่มแรก กลุ่มสาม ให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน เมื่อนับรวมสามกลุ่มจะเห็นว่า มีตัวการหรือผู้ใช้ มีผู้สนับสนุนกระทำความผิด และให้การเท็จ รวมบ้านสี่หลัง แปดคน ถ้าผลออกมาในลักษณะนี้เชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่รับได้ แต่จะมีเหลือรอดไม่ถูกดำเนินคดีน่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง คนเป็นอย่างมาก ใครจะรับบทหนักสุด อันนี้คาดเดาไม่ยาก แต่ไม่น่าจะใช่ลุงพล ใครที่เงียบที่สุดอาจจะอยู่เบื้องหลังมากที่สุด ซึ่งเป็นไปตามหลักผู้กระทำผิด ผู้ใช้หรือผู้จ้างวาน มันไม่แสดงตนให้คนเห็น ถ้าลุงพลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่เริ่มแรก พลัดหลงเข้ามารู้เห็นในภายหลัง แต่พูดไม่ได้ แถมช่วยปิดบังบางอย่าง ถ้าเป็นไปตามนี้จริง แฟนคลับลุงพลจะรับได้หรือไม่ครับ ส่วนทนายเห็นใจทุกฝ่าย เมื่อสูญเสียคนหนึ่งไปแล้ว จะช่วยคนเป็นหรือช่วยคนตาย จะช่วยกันแก้ปัญหาหรือเป็นศัตรู มันคิดยากจริงๆครับ หันซ้ายก็ญาติ หันขวานี่ก็ญาติ แต่เมื่อท้ายสุดจำใจต้องลงที่ใครคนใดคนหนึ่ง ลุงพลเข้าทางที่สุด ทำให้เกิดกระแสคัดค้านวุ่นวายกันมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อปัญหาเกิดจากการไม่พูดความจริงหรือจำเป็นต้องปกปิด อันนี้โทษใครไม่ได้นอกจากโทษตัวเอง ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามนี้ คดีอื่นๆที่ชาวบ้านตาดำๆหาเช้าไม่พอกินตอนค่ำปล่อยเขาไปเถอะครับ เพราะคดีที่ถูกกล่าวโทษใครๆก็เห็นว่ามันไม่ควรเป็นคดี มันเป็นการโยนคดีให้มากกว่า เพราะอะไรก็เห็นกันอยู่ เวลานี้ไม้หวงห้ามถ้าปลูกในที่มีเอกสารสิทธิ์วงเล็บโฉนดหรือสปก.น่าจะรวมนสสามก เจ้าของที่ดินสามารถตัดได้ไม่ผิดกฎหมาย ส่วนการทำลายป่านั้นต้องมีเจตนาทำลาย และต้องดูว่าสภาพเป็นป่าหรือไม่ด้วย ที่ดินที่มีการสร้างองค์พญานาค ไม่หลงเหลือความเป็นป่าแล้ว อยู่ข้างถนน แถมข้างบ้าน คนมีแค่ต้นกระถินป่า มีการครอบครองทำประโยชน์อย่างต่อเนื่องมาก่อน ประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติ แถมมีเนื้อที่ไม่ถึงไร่ จะเอากันเอาเป็นเอาตายกับชาวบ้านเลยหรือ อย่าอาศัยช่องว่างทางกฎหมายทำร้ายชาวบ้านเลยครับ มันรับไม่ได้จริงๆ ส่วนคดีฟอกเงิน หรือฉ้อโกงประชาชนอย่าตกใจครับ มันไม่เข้าองค์ประกอบทางกฎหมายถึงขั้นเอาผิดได้ แต่ ไม่เข้าใจว่าเขาทำอย่างนั้นไปทำไมกับชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร จะโกรธใครเกลียดใครก็น่าจะไปว่ากล่าวกันเอง แต่เอาชาวบ้านมารับกรรมด้วย คิดอย่างไรก็เศร้าใจ เห็นใจสงสารชาวบ้านมากครับ คดีที่ไปเล่นงานชาวบ้านขอให้ชาวบ้านอย่าตกใจเกินไป จับมือกันไว้ อย่าขัดแย้ง อย่าโทษกันไปมา ช่วยกันปกป้อง อย่าลืมครับ คนบ้านกกอกเป็นชาวภูไทยที่จะไม่ให้ใครมารังแกง่ายๆ รวมกันเราอยู่แยกกันเราตาย ปกป้องตัวเอง ปกป้องตัวท่านเอง และองค์พญานาคไว้ขอเป็นกำลังใจจากทนายครับ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพ